ความรู้สึกแรกที่ผมได้ยินมานะครับผมรู้สึกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นของผมมันมีช้อยลงไปด้วยว่าผมตื่นเต้นแทนผู้เข้าประกวด ผมตื่นเต้นแทนทีมงานผู้จัดทำผมตื่นเต้นแทนกรรมการเพราะผมมั่นใจว่างานนี้ แม่งเดือดแน่นอนเดือดในลักษณะคือ มันเป็นงานเมทัลที่ ครั้งแรกของประเทศไทยที่ไม่มีใครจัดมาก่อนเลยภายใต้ชื่อว่า Metal War แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่ามันจะต้องมันและสนุกแน่ๆทั้งคนดูคนแข่งกรรมการและทีมงานครับผม คือจริงๆแล้วผมเล่าแบบนี้ก่อนผมเนี่ยเติบโตมาไม่ได้สายเมทัลแท้ๆผมเริ่มมาจากฟังก์แล้วก็มาล็อกใช่ไหมครับแต่เผอิญว่าในช่วงระหว่างที่ผมเริ่มหัดเล่นดนตรีแนวนี้ผมดันมีกลุ่มเพื่อนที่แม่งเล่นเมทัลนี่เยอะมากๆแล้วผมก็ไปคลุกคลีอยู่กับเขาแล้วก็ได้ฟังเพลงพวกนี้ซึมซับมากขึ้น วงต่างประเทศที่ผมเป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับที่ผมชื่นชอบมีอยู่2วงนั่นคือ Pantera กับ Metallica ครับส่วนวงไทยเนี่ย น่าจะเป็น กล้วยไทยนี่แหละครับ สิ่งหนึ่งคือการพูดคุยกันก่อนเราต้องคุยกันให้เข้าใจในเรื่องเดียวกันก่อน มีแนวทางที่จะทำเพลงเป็นแนวทางเดียวกันก่อนและชอบในสิ่งที่กำลังจะสร้างสรรค์ให้ฟัง ให้หมายว่าสร้างสรรค์ให้กรรมการฟังหรือให้ทุกๆคนที่ได้ยินเพลงนั้นที่เอามาประกวดนะครับส่วน องค์ประกอบของเพลงเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเริ่มมาจากทักษะก่อนทักษะของวง ทักษะความเข้าใจของวงไม่ว่าจะเป็นมือกลองมือกีตาร์หรือนักร้องหรือมือคีย์บอร์ดทุกคน มีส่วนร่วมกันหมดและตอนนี้มันอยู่ที่ว่าความกลมกล่อมการนำมารวมกันแล้วนำมาเสนอให้กับกรรมการฟังในวันประกวดนั้นน่ะมันจะเป็นยังไงส่วน พอเราได้เพลงแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนั่นคือการวางแผนในการฝึกซ้อม บางทีเนี่ยนะครับการซ้อมเนี่ยซ้อมพรวดพรวดพรวดมันไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าการซ้อมหนึ่งมันก็ต้องซ้อมอย่างนี้ก่อนซ้อมส่วนตัว เมื่อเราได้เพลงแล้วถ้าสมมุติเราจะทำเพลงยากนะไอ้ส่วนตัวนะคือมึงต้องคมชัดมากๆแล้วอะแล้วพอมารวมวงตอนนี้มันอยู่ที่เรื่อง sound เรื่อง balance เรื่องรวมกันนั่นแหละครับผมคิดว่า วงที่ดีในการเริ่มทำเพลงเพื่อจะประกวดเนี่ยต้องคุยกันให้มั่นใจก่อน ชอบในสิ่งที่กำลังจะทำแล้ววางแผนการซ้อมเป็นขั้นเป็นตอน นั่นแหละครับ พูดง่ายๆว่าพวกผมเนี่ยผมเป็นหนึ่งในกรรมการมีหน้าที่ที่จะจับผิด แล้วไม่ใช่จับผิดอย่างเดียว จับผิดปุ๊บแล้วก็ฟังในสิ่งที่พวกคุณสร้างสรรค์กันทั้งหมดแล้วดูว่าใครผิดพลาดน้อยที่สุดคราวนี้พอการประกวดบนเวทีนะผมว่ามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่จะกดดันผู้เข้าแข่งขัน 1. เกร็ง 2. ซาว 3. เกร็งกับตื่นเต้นแม่งน่าจะอันเดียวกันบางทีโหในห้องซ้อมกูแม่งโคตรดีเลยพอขึ้นเวทีไอ้เหี้ยเล่นผิด เพราะฉะนั้นต้องเอาไอ้แบบนี้ออกไปให้ได้สิ่งสำคัญตามมาก็คือ ไม่ว่าจะเป็นมือกีตาร์มือเบสนักร้องมือกลอง sound balance ตัวเอง บางที เมื่อเราเล่นดีแล้วฝึกซ้อมดีแล้วก็มาดู การปรับหน้าตู้การปรับเอฟเฟกต์การเล่นรวมกันนั่นแหละครับ จะส่งผลให้วันที่ประกวด ทำให้วงคุณ ไหลลื่นอ่ะสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเล่นให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ก็ฝากเชิญชวน น้องๆหรือทุกๆคนคืองานนี้มันไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นมาสร้างปรากฏการณ์ครั้งนี้ของประเทศไทยให้เห็นว่ากลุ่มคนที่ชอบเมทัลมันมีเยอะขนาดไหนนะครับยังไงก็เชิญชวนให้ทุกๆคนที่มีใจรักเมทัลมาสมัครกันเยอะๆครับตอนนี้เราเปิดรับสมัครอยู่หมดเขตวันที่ 30 มิถุนายนครับอยากให้มากันเยอะๆนะครับทุกเพศทุกวัย ทุกชนชั้นทุกระดับมาได้เลยขอบคุณครับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ
BananaMaxTV Present Metal War The First War รายการแข่งขันวงเมทัลครั้งแรกของประเทศไทย กับการแข่งขันวงดนตรีเมทัลในรูปแบบรายการทีวีออนไลน์ ไม่จำกัดรุ่น เพศ และไอเดีย เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดกฎกติกาเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage BananaMaxTV สงครามครั้งนี้ต้องใช้ความสามารถทางดนตรีเป็นเดิมพัน เตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อม แล้วเจอกัน